แสงออกหูแน่ Teaser แรกซิงเกิลโกอินเตอร์นุนิว ร่วมงานพอลคิม เมื่อกันยาปีที่แล้ว นักร้องนักแสดงหนุ่มสุด cute นุนิว ชวรินทร์ได้แอบซุ่มเงียบบินไปทำเพลงกับพอลคิม เจ้าพ่อเพลงบัลลาด และยังเป็นนักแต่งเพลงมากความสามารถของวงเกาหลีใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้นุนิวได้ spoil ผลงานซิงเกิลโกอินเตอร์ชิ้นนี้กับพี่ๆสื่อมวลชนว่า จะเป็นเพลงที่สดใสเหมือนกัน แต่ไม่สดใสเท่าน้อง เอ๊ะ แต่เป็นเพลงที่ feel good มากๆเลย ล่าสุดวันนี้ได้มีการปล่อย teaser แรกของซิงเกิล Blooming Just for You ที่นุนิวได้มีโอกาสร่วมร้องเพลงกับพอลคิมแล้ว บอกเลยว่าแค่ intro แรกขึ้นมาก็ได้กลิ่นความเป็นเพลงเกาหลีเกาใจ และเป็นเพลงที่ฟังสบายๆ รวมทั้งภาพสวยแบบตาแตก production ของประเทศเกาหลี ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว พร้อมกับปล่อยเสียงเพลงเพราะๆของพอลคิม ที่ร้องคำว่า I'm blooming just for you งุ้ยละมุนหูมาก สมมงตัวท็อปของแท้ ส่วนพระเอก เอ็ม วี ก็ได้นักแสดงหนุ่ม ยุนจานยอง มาประกบคู่กับนางเอกสาวสวย อีแจอึน มาแสดงให้อีกด้วย ส่วนนุนิวเองก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กัน เจ้าตัวได้ทวิตข้อความว่า blooming just for you first teaser มาแล้ว ฝากรอติดตามทั้ง photo และวิดีโอ จนถึงวันปล่อยเพลงวันที่ ห้า มีนาด้วยนะคะ เรียกน้องคนนี้ว่าน้องอะไรดีนะ คิดก่อน First teaser hashtag blooming first teaser ทางด้านเฮียซีสาย support เบอร์หนึ่งก็ทวิตข้อความว่า ดีมาก รอดูตัวเต็มเลย หนูโกอินเตอร์ไปอีก แจ๋วจ้าบมากเลยครับผม ปังๆนะ ซึ่งตอนนี้ hashtag blooming first teaser ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า